ผาทมินยกทัพมาอีกแล้วพระเจ้าค่ะ
พระหลานหลวงโสรณี หลานจงกลับไปอยู่ที่เรือนประธานก่อนเถิด จะตามไปจริงๆนะมันอันตรายนะ เอาถ้าอย่างนั้นทหารทั้งหมดเคลื่อนทัพ
ไม่กลัวตายใช่ไหม ก็ดี
กษัตริย์โสรัต การยกทัพมาครั้งนี้ของเราต้องการตัดหัวขุนพลอารยันเพียงคนเดียวเท่านั้น
มันจะมากไปแล้วนะผาธมิน อารยันเนี่ยไม่ใช่ทหารเหมือนแต่ก่อนบัดนี้เป็นถึงพระหลานเขยข้าถ้าอยากจะฆ่าอารยันแล้วก็เอาชีวิตของพวกเจ้าเข้ามาแลกเถิด
ได้ในเมื่อชีวิตเดียวเจ้าสละไม่ได้เพราะฉะนั้นข้าจะฆ่าพวกมึงให้หมดทุกคน
ฟาบาทจะไปพี่อะ
มา เดี๋ยว
อารยันก็ไม่เหมือนเก่าแล้วนะครับ
เฮ้ย
อย่าสู้ศึกจะโดนเมียดึงหน้าดึงหลัง
อะไรของมึงวะไอ้อารยัน เฮ้ย ตามไป
จนต้องหนีสงคราม อ้าว
เฮ้
เอ๊
เฮ้
สู้สงครามไม่ได้ซะแล้วอารยันเคยเก่งเคยกล้า
ตายแล้ว
แต่วันนี้โดนเมีย มีชายหนุ่มแปลกหน้ามาช่วยเหลือไว้
ฟาบาท เป็นยังไงบ้าง ปลอดภัยหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ฉันปลอดภัยดี แต่ที่น่าแปลกใจ ขุนพลอารยัน เหตุใดจึงพาทหารล่าถอยมาไม่เป็นท่าเช่นนี้
พระองค์ท่านก็ดูเถิด ฉุดกระชากลากมาเช่นนี้ รอรอดตายก็นับว่าบุญแล้วพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
จะโชคดี
เจ้านี่ก็ช่างกะไรนะโสระเน อาบอกให้อยู่ที่เรือนประธานเจ้าก็ไม่เชื่อตามมา จนจะถูกพวกผาธมินฆ่าตายอยู่แล้ว
หนูเป็นห่วงผัวนี่ไม่ขอพระเจ้าอ่านเข้าใจหรอก
นี่ถ้าหากว่าไม่มีคนมาช่วยพวกเราไม่คงต้องตายกันหมดเลยนี่ อ่าขอบใจมากนะพ่อหนุ่มทั้งสอง
พี่ค่ะ
อืมเจ้าฝีไม้ลายมือเก่งกาจนัก ข้าเนี่ยอยากจะได้มาเป็นทหารอยู่ในเมืองของข้าเจ้าชื่ออะไร
ทิดมาพี่ค่ะ
เจ้าทิดมา แล้วเจ้าพ่อหนุ่มหนวดงามนั่นชื่ออะไรเนอะ
ไปพระเจ้าค่ะ
เสียงหรือเข็มเนี่ยฮะ
เสียงพระเจ้าค่ะ
ว้าย
โอ้หลายเสียงซะด้วย
เจ้าทิดมากับทิดไป เอาละข้ากษัตริย์โสรัตจะขอแต่งตั้งทิดมาให้เป็นแม่ทัพคนใหม่แห่งล้านนาไทย
ขอพระทัยพะยะค่ะ
อืมข้าอนุญาตให้เจ้าขออะไรก็ได้สามข้อข้าจะยกให้
เนื่องด้วยว่าเป็นทหารใหม่ บ้านเรือนยังไม่มีเหมือนใคร ต้องการเรือนประธานของขุนพลอารยันพะยะค่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้เลย
จะบ้าได้ไง มีความดีครั้งเดียวจะมาขอเรื่องประธานเรา
ใช่
เป็นหลานเขยเจ้าถ้าอยากได้ก็ไปสร้างเอาใหม่หรือว่าใจร้อนนัก
ใช่ จริงด้วย
ไปอยู่ล้าเป็ดล้าไก่นู่นไป
เอ้าก็เราเป็นวัยรุ่นใจร้อนเราอยากได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้รอเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาแล้วถามหน่อยสิจะให้ไปอยู่เล้าเป็ดเล้าไก่ตัวจะเข้ากันได้ไหมเนี่ย
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยมาด้วยกัน
อ้าวเหรอ
มาด้วยกัน
กระหม่อมคงยอมไม่ได้ถ้าเขาอยากได้ก็หาให้เขาไปแต่บ้านกระหม่อมไม่ให้เด็ดขาด
อืมอารยันข้าลั่นวาจาไปแล้วให้เขาขอในเมื่อเขาอยากจะได้เรือประธานของเจ้าก็ยกให้เขาไปเถิด
เอ๊ะ
กระหม่อมไม่ให้
จะให้หรือไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้เองตายนะ
ให้ก็ให้พระเจ้าค่ะ
ก็เท่านั้นแหละ
ให้ไปเถอะให้ไปเถอะไม่เอายาตายไม่เอานะ
มีบ้านแล้ว แต่ว่าขาดเมีย ต้องการเมียของคุณพลอารยันพี่อะค่ะ
จะบ้าหรือไงเนี่ย เมื่อกี้ขอบ้านนี่มาขอเมีย
เห็นสวย
มันจะมากเกินไปแล้วพระองค์ท่าน ไม่มีหรอกพระเจ้าค่ะจะยกเมียให้เมียใครใครก็รักพระองค์รักเมียหรือเปล่า
ตอบพระเจ้าค่ะ แหม
รักสิ
ผัวรัก
กระหม่อมไม่ให้เด็ดขาด
เอ๊ะเจ้าอารยัน เขาน่ะเป็นผู้ที่มีพระคุณเมื่อเขาอยากจะได้เมียของเจ้าก็ยกให้เขาไปเถิด
กระหม่อมไม่ให้
จะให้หรือไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้เองตายนะ
อ้าวอยากได้ก็เอาไป
โอ้โห
เจ็บไหมเนี่ย
ผัวจ๋า
ฮะ
เมื่อกี้ผลักเมียเหรอ
พี่โมโหไงพี่ก็ผลักไป
ใช้อะไรผลักอ่ะ
ใช้มือนี่แหละ
ทำไมมือมันสั้นจังอ่ะ
อากาศมันหนาวร้อนๆนิ้วพี่หด
นิ้วมือมีหดด้วยไง
ฟ้าหญิงถามจริงๆทำงานเป็นกะหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
อะไรอ๋อกะกลางวันกลางคืนน่ะเหรอ
กะหรี่
เขาเป็นเหี้ยอะไรวะ
ไม่เอา
จะแม่ทัพคนใหม่
พะยะค่ะ
ข้อที่สามเจ้าจะขออะไร
มีทุกอย่างแล้วขาดอย่างเดียวก็คือคนรับใช้ต้องการให้ขุนพลอารยันเป็นคนรับใช้ส่วนตัวพี่อะค่ะ
จะบ้าเหรอ
อะไร
เราเป็นทหารไม่ใช่คนใช้เราทำไม่ได้หรอก
ทำได้เรื่องนิดๆหน่อยๆเอง
ทหารมากมายจะเอาแบบไหนเล็กใหญ่กลางท่านเอาไปเลย
ไม่เอาชอบดำๆเตี้ยๆน่ะ
ไม่ได้
ทำไม
ฝ่าบาท
ไม่
กระหม่อมไม่เป็นเด็ดขาดพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยอารยัน เจ้าเนี่ยอย่าดื้อดึงไปเลยเมื่อเขาอยากจะได้เจ้าไปเป็นคนใช้ก็ยอมยอมเขาไปเถอะ
กระหม่อมไม่ยอมเด็ดขาด
จะยอมหรือไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอมเองตายนะ
ยอมก็ยอมพระเจ้าค่ะ
ก็เท่านั้นแหละ ไอ้แม่ทัพคนใหม่
พี่ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าไปรายงานตัวที่หน้าท้องพระโรงสามโมงไอ้จ่าเตา เอ็งจงตามข้าไปในตำหนักข้ามีเรื่องจะปรึกษากับเจ้า
เอา นี่มึงเอานี่ไปด้วย สามคนเลยสวิงกิ้ง
อ้าวอ้าว